สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เราเอามากับหาทีมงานเมียนายเห็นแล้ว วันนี้เราจะเมนูสุขภาพของโปรด <laughs> ของโปรดหัวเขาเนี่ยนะครับ <laughs> ตัวของโปรด มันจะแกงหน่อไม้หวานนะครับ ใส่ปลาจีกับใส่บะบวบ บะบวบอมหรือบะบวบหอมนะครับ อันนี้เป็น ต้นไผ่นะครับ หวาน หลังบ้านตาเสิร์ชนี่เองนะครับ เราจะกินตอน เที่ยง วันเราก็ต้องกินแบบ <laughs> เพื่อสุขภาพผมเนาะ ใส่ปลาจีนะครับ คนอื่นนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็บอกขอบอกคำหวานตอนเตียลงยำกบไปนะมัน คลิปมันผิดนะครับ ต้องขอโทษแฟนคลับเลยตอนนี้ก็บล็อกไว้แล้วนะครับ <laughs> วันนี้มีสองอันงง ชีวิตคนบ้านนอกงงเองนะครับ <laughs> เลยมาได้ยำกบสักโอกาสหน้านะครับยำมือใหม่ นี่เขาจะแกงหน่อหวานทุบนะครับ แกะเปลือกมันออกก่อน นี่เป็นบวบอม หรือบวบหอมนะครับ เห็นว่าแฟนคลับอยากได้ก็ส่งตักมาทางเฟซนะครับ เพราะว่า ถ้าตักมาทางอันคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวมันจะหายชื่อจะหายนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับชื่อเฟซ แล้วเขาจะส่งเจื้อไปให้นะครับ เอาไป เอาไว้หลายๆที่หลายๆจังหวัด เผื่อว่าหน้านะครับ แบ่งปันกับพี่น้องเนาะ กินก็จะลำ ปลาแฟนคลับถามว่าใส่ปลาอย่างได้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ปลาประเภทก้างๆแบบนี้นะครับ มันต้องใส่ ใส่เพื่อปลากดปลาดุกปลาช่อน เอาไปจีไฟไปเผาไฟมันจะหอมน้อยนะครับ ก้างเยอะจะมาแนะนำนะครับ ลองใส่ ปลาจี้หรือปลาเผานะครับ ไส้มันต้องออกนะครับ เวลาเผา เดี๋ยวมาแนะนำน้ำพริกก่อนนะครับ พริกแกง หน่อ ใส่บวบนะครับ จะมีกระเทียมนะครับรสดีนิดหน่อยกะปิ นี่เป็นพริกขี้หนูนะครับพริกแด้เกลือมีตะไคร้ นี่นะครับ ถ้าว่าบางคน
กะปิ
กะปิ นะครับใส่กะปิด้วย
ถ้า ใส่ห้าอดเอาห้าใส่น้อย
อ๋อบึดมีน้ำปลาร้าใส่ให้หน่อยเนาะโอเคครับเราจะทำน้ำพริกก่อน เอาเมนูเพื่อสุขภาพผมนะครับ หน่อไม้นะครับต้องผ่า แล้วก็ทุบ เงียบขึ้น <laughs> คนเปิดวัง ครับวันนี้ผมอยากกิน ช่วงเที่ยงนะครับ ครับทุบ
อาจจะถ่ายแมงเหรอถ่ายกัน
วันนี้กระเสิร์ตก็ไปปรับ ตุนมาเห็นแล้วนะครับ ตุนกับแมงกระแต หรืออีไนนะครับ อีไนนี่คอยติดตามเมนูนะครับเขาจะหลามกระบอกพ่อง น้องตาเนาะ โอเคนะครับ
ไปเก็บแค่
เสิร์ชบอกอยากกินนะครับแต่บวบนี่หวานหวานหน่อไม้กับสุดยอดนะครับตรงนี้ เอาเมนูง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้เสิร์ชก็ไปเก็บผักมาละหลังบ้าน
ผักละผักแค
ผักละหรือผักชะอม ผักแคกับใบชะพูนะครับใส่ตัว จะได้มือน้ำพริกเข้ามาเถอะ <laughs> เป็นจังได้หมู นี่เขาก็ได้สาโคกใหม่แล้วนะครับ <laughs> ได้ก็เจ็บมือนะกลัวมือจนใส่โคก ตอนแรกนะครับใส่ตะไคร้ ไป น้ำปลาร้าแล้วใส่ที่หลังนะครับ มีกระเทียมเกลือนะพริก แดงนะครับ กะปิใส่รสดีนิดหน่อยนะครับ
เอากี่ร้อยใส่นะ
เสียดายหอมแย่นะครับมันแก่นะครับตรงนี้ รอหน้ามันปรุงก่อน โอ้นะครับนี่ครับ
จับลูกนี้กันก่อน เดี๋ยวก็เอานอใส่
นี่ตะเสิร์ชจะเป็นปลาคัว ตั้งน้ำก่อนเดี๋ยวเอาหนอต้มก่อนนะครับ
เอานอลงก่อน
ต้มหนอมันหวานก่อน ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเอาหนอลงไปก่อน สักพัก เอาหนอมันหวานก่อน
พกไป
นี่นะครับปลาเผา กบเป็นชิ้นชิ้นใส่ เพื่อนะครับแค่ขั้นตอนสุดท้าย ได้มือน้ำพริกเข้ามา เป็นปลานะครับก็ซับใบเบี้ยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ไล่ดูนะ
ยังปลาสะเด็ด หรือปลาเข็งหรือปลาหมอเนี่ยนะครับเผาอย่างเดียวมันต้องใส่มันนะครับ อ้าวนี่ก็เป็นบวบอมหรือบวบหอมนะครับ เห็นแฟนครับอยากได้เจื้อมันนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งนะครับเขาจะเอาเจื้อ ส่งไปฮื้อนะครับฮื้อตักตั้งเฟซมานะครับ เฟซชื่อว่าชีวิตคนบ้านนอกและส่งชื่อที่อยู่มานะครับเราจะส่งไปให้ ท่านละ20 เม็ดนะครับรับรอง ออกแน่นอน อันนี้เขาปลูกกับต้นไผ่นะครับ ส่งถึงตี้เลยนะครับ <laughs> เอาไว้กินกันที่บ้านเนาะครับ หอมอร่อยมากเลยนะครับบวบชนิดนี้ นี่นะครับปลูกใกล้กับกอไผ่ ขึ้นมาออกหน่วยเรื่อยๆ แต่เจื้อมันรอหน่อยนะครับรอให้มันแห้งๆนะครับเราถึงจะส่งเม็ดไปให้ได้นะครับ แต่ต้องส่งจื่อที่อยู่มาก่อนนะครับเน้อ นี่เราก็ต้มมันเมินหน่อยนะครับเพื่อให้ มันเปื่อยและมันหวานขึ้นนะครับ นี่เป็นใบผักแคหรือใบชะพูนะครับ หั่น ส่วนผักละหรือผักชะอมนะครับรูดเอาใบมันต้องใส่เยอะนะครับ เราเน้นที่บวบเลยนะครับบวบกับหน่อ <laughs> ของโปรดหน่อในของโปรดนะครับ แค่ปวดหัวเข่า <laughs> ตอนนี้ก็เดือดขนาดแล้วนะครับ ใส่น้ำพริกลงไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับใส่น้ำพริก แล้วต้องมีน้ำปลาร้านะครับใส่สักหน่อย ตอนนี้เราใส่นะครับ น้ำปลาร้านะครับอ้าวใส่เลย จะนัวไหมหน่อยนะครับรสชาติโอ้นี่นะครับ และเสิร์ชเอาพริกแดงนะครับไปผิงทานกัน
ผูกมาหรอ
จะมากับ แกงนอนี่นะครับหรือฉีกใส่ก็ได้
ไอ้อ๋อรถแมคโคร มันไอ้
วันนี้แกงนอสดมา
กินมันก็
กับข้าวลำๆมานะไอ้บุญเขานี่นะ
10% หรือเปล่า
นี่เยอะแยะ
คุณแผน
โลกว่าๆ
พอตอนไหน
พริกแดงลงไปแล้วนะครับได้ผิงไฟ
ฮะ
นี่ก็ใส่
คนกาที่
บวบนะครับ แกงนักขนาด
ถามไอ้นกกระจอกนะ
มีแขกหลายคน
คอนเป็นอะไร
มันกินก็กล้วยกิน
ไหมสุดที่รักอ่ะ
ของข้างกินอดดได้
ดีละ
อ้าวตัวนี้บวบ
เดี๋ยวแต่
นะครับ
ต้องผมไปถามเขาก่อนนะเมื่อวานผมไปถามเจ้าของเขาไม่อยู่
จะเริ่มอันนี้เขาเริ่มใส่ปลาเผาแล้วนะครับ
ถ้าว่าเปิดขึ้นก็เอาเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวรอปลาซุกกันนะครับเขาจะเอาผัก
พันห้าเอาได้
มันมีสองบ่อแต่บ่อหนึ่งเขาขุดปีแล้ว
เสียดายแบบมีหอมแย่นะครับหอมแย่ใส่จะปึ้งขนาด
ปลาแต่ปลามันยังไม่แต่งผมว่า ไอ้ วานมันปล่อยน้องมันไปสูบไอ้นี่
อ้าวตัวนี้ก็สุกแล้วนะครับเขาจะใส่ผักก่อน
ไอ้อยู่โรงไฟฟ้าเนี่ยไปเมาสูบ10,000
นะครับ ก่อนวันนี้เอากับปลาครัวเนอะมาทำแกงนอ
อ่า ฮะ
เหมา
เหมาสูบ10,000
ไอ้
คนในบ้านน่ะ
ใส่ผักละ
นี่
หรือผักชะอมนะครับ
สูบเป็นเดือน
มันไม่แห้งกัน
แห้งแล้วแต่ไม่คุ้ม
ใบชะพู แล้วก็ก้อมกอก
ไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยข้างแม่ลาวเนี่ย
อันไหนมันมีอันนั้นอ่ะหอมแย่
หนอง ใหญ่อ่ะ
ของแม่ของดี
ถ้าหอมแย่มีเหมาะขนาด
ฮะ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 อะไรล่ะ มันเอามาให้ปลาในปลานี่ไปโอ้โหตัวเนี่ย
เอาละ นี่มันหวานอยู่แล้วนะครับผงชูรสก็ต้องใส่ละ
จะพอจานเนี่ย
หมดหรอป่านไหนมัน
รับรอง
หมดละ โล 50 บาท50
เต็มหม้อ
บาท
ก็ได้เอา
ไปเดี๋ยวเราไปจิ้มดูนะครับรสชาติ
แต่นี่ไม่ได้นี่มันน้อง
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ แกงหน่อไม้หวานทุบ ใส่บวบใส่ปลาจีเขาทานะครับ
มาทุกคน
กินอาหารเพื่อสุขภาพ
เป็นสุขภาพ
แต่ว่ามันของโปรด
เออ
เว้นวันแรกนะ
โอ้แกงน้อยข้าเจืออยู่กะเว้นเนี่ยสักขาบเลย
เอาอีกอ่ะสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เนาะ โอ้ โห
โอ้หอม
เนาะ บวบหอมนะครับ มี ตักเฟสมานะครับเขาจะส่งเม็ดไปให้นะครับลองมันแห้งกำก่อนนะครับ
เนาะกินเลยเอา
อ้าวเดี๋ยวจะจิ้มดูนะครับ
มาอีกมาอีก
หน่อหวาน นะครับบอกว่าอยากได้พันหน่อหวานวันหน้าถ้าเปิดมาว่ะ
มาเลย
เนาะ หวานสมจืดแหละเนาะ ข้าวเหนียวให้หน่อย
บวกหอม
แบบหอมเลย ไม่ได้ หนุ่มน้อยกำลังเกยหันตีหัวใส่ <laughs> นี่ผมไม่เอวเดี๋ยวเขาจะรวมงานกันสักกำเนาะ ไปเอาปูเอาป่านะครับ วันนี้ขอบคุณตาเสิร์ชนะครับเนอะ
ครับผม
โอ้ฝีมือเก่ง หน่อไม้ตุ๊บ ขอบคุณกุ๊กก่อนเลย ก่อนเปิดวาง <laughs> ขาดไปคนเดียวมือน้ำพริก ดูจะแค่เจืออยู่นี่กันเนาะ <laughs> ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเราจะไปตั้งแต่แห่งคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ
ไอ้เล็กๆพวกนี้แต่ยัง เล็กๆพวกนี้แต่ดูยัง